ฝนตกถนนลื่นขับรถแม้จะไม่ใช่เวลากลางค่ำกลางคืนก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้บ่อยครั้งท่านผู้ชม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับสองผู้สื่อข่าวของเราบอกเกือบเอาชีวิตไม่รอด นี่ บางคนบอกว่าโอ้โหทำไมถึงรอดอย่างปาฏิหาริย์ประมาณนั้นนะ นั่นคือภาพหวาดเสียวตามคลิปท่านผู้ชมสังเกตดู 15:50 น. 43 วินาที เหตุการณ์หวาดเสียวเกิดขึ้นกับคุณอนุรักษ์เพ็ญสวัสดิ์ ผู้สื่อข่าวรายการล่าความจริงสถานีโทรทัศน์เนชั่นทีวีกับคุณถากูลคงมิ่งผู้สื่อข่าวพิเศษกรุงเทพมหานคร กำลังไปทำธุระส่วนตัวที่อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองเกิดขึ้นช่วงระหว่างที่ฝนตก สองคนก็นั่งรถมานะครับขับรถมาเองบนถนน3471บางบุตรวังจันทร์จังหวัดระยองช่วงบ้านคลองยายเมืองตำบลวังจันทร์จังหวัดระยอง ขณะขับรถฝนตกนะครับจู่ๆต้นไม้ขนาดใหญ่ที่อยู่ข้างทางก็โค่นแล้วก็ล้มลงมาฟาดลงใส่กลางถนนสังเกตดูตามคลิปเวลา 15:50 น. 43 วินาที คุณอนุรักษ์จากเนชั่นทีวีก็บอกเกือบเอาชีวิตไม่รอด ฝนตกกระหน่ำลงมาวิสัยทัศน์ก็อย่างที่เห็นนั่นแหละตามภาพนะครับพอขับมาระยะหนึ่งต้นไม้อยู่ดีๆนี่คุณพี่ก็ล้มลงมาเฉยๆนะครับตามภาพเลย คุณอนุรักษ์จากเนชั่นทีวีก็บอกว่าขณะขับรถมาฝนก็กระหน่ำลงมาอย่างหนักวิสัยทัศน์ในการมองเส้นทางก็ไม่ชัดเจนสักระยะหนึ่งเห็นต้นไม้กำลังจะโค่นลงมาจริงๆนั่นแหละซึ่งคุณถากูลก็ตะโกนบอกต้นไม้ล้มก็นั่นแหละนะครับตามภาพเลยบอกรอดกันหวุดหวิดฟังเสียงคุณอนุรักษ์
ครับ ช่วงนี้ผมกำลังขับรถมาจากเมืองระยองครับเพื่อที่จะขับออกมาทางบ้านค่ายมาทางอำเภอวังจันทร์นะฮะทีเนี้ย กำลังขับรถอยู่แล้วก็ฝนกำลังเริ่มตก พอขับไปได้สักพักหนึ่งฝนเริ่มตกหนัก ตกหนักก็เราก็ค่อยๆขับด้วยความชะลอครับแล้วจังหวะที่ต้นไม้กำลังจะล้มมาพอดีเราเห็น ต้นไม้กำลังจะโค่นตกลงมาบริเวณหน้ารถเราครับ ทีนี้ก็เราได้ยินเสียงพี่ที่นั่งข้างบอกว่าต้นไม้ล้มเราก็เร่งความเร็วแต่ก็อย่างผมก็ไม่รู้ว่าจะ อธิบายยังไงครับตื่นเต้นอยู่เลยก็ รถเราผ่านลอดช่องพอดีครับเหมือนในหนังเลยครับแล้วต้นไม้ก็หล่นลงมา ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ารถที่ตามหลังมาเขาจะมีอาการเป็นยังไงบ้างได้รับบาดเจ็บอะไรหรือเปล่าแต่ก็เบื้องต้นได้โทรไปแจ้งกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับให้ไปดูสภาพตอนนั้นซึ่งบอกได้คำเดียวว่าเหตุการณ์นี้รอดตายหวุดหวิดครับ
หลังจากเกิดเหตุคุณถากุลคงมิ่งซึ่งโดยสารมาด้วยกันก็โทรศัพท์แจ้งที่กรมทางหลวงชนบทอำเภอวังจันทร์ระยองให้ไปตรวจสอบนายยานวุฒิภาคเพียรหัวหน้าหมวดการทางหลวงชนบทวังจันทร์ก็บอกประสานเจ้าหน้าที่เร่งเข้าไปตัดและขนย้ายต้นไม้ที่ล้มกีดขวางพื้นผิวจราจรออกแล้วใช้เวลาประมาณ10 นาทีในการขนย้ายเบื้องต้นก็โชคดีไม่มีรายงานผู้ได้รับบาดเจ็บเนื่องจากว่ารถที่ขับตามหลังกันมาก็สามารถหยุดรถได้กระทันหันอยู่แล้วก็ระมัดระวังกันหน่อยนะครับฝนตกถนนลื่นขับรถแม้ไม่ใช่ยามกลางค่ำกลางคืนก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้